วันละ3เวลาเช้ากลางวันและก่อนนอนเพื่อสุขภาพฟันที่ดีที่สุดตลอดไป
วันสบายสบายกับยีโต้เรนโบว์
โฟโมสดื่มได้ตลอดดื่มเลย มาถึงรอบโบนัสสะสมเงินรางวัลนะครับเป็นรอบที่ต้องอาศัยความจำเป็นอย่างมากเพราะกติกาของเราก็คือผู้แข่งขันทั้งสองทีมจะต้องผลัดกันร้องเพลงคนละหนึ่งท่อนต่อจากนักร้องของเราโดยเราจะขึ้นเนื้อเพลงให้เฉพาะประโยคแรกเท่านั้น
เราไม่ให้
หลังจากนั้นจะต้องร้องให้ถูกต้องทุกคำครับร้องผิดเราตัดคำละ 1,000 บาท
คนไหนคะแนนน้อย
ทีมที่มีคะแนนน้อยจะขึ้นมาร้องก่อนนะครับ
ทีมนี้เลยฮะเชิญเลยครับผม
น้องท๊อปน้องจินนี่นะครับเรามี4เพลงให้เลือกดังต่อไปนี้ครับ 1. จูบเย้ยจันทร์ 2. บทเรียนก่อนวิวา 3. นกเขาคูรัก
โอ้ยรุ่นเก่าทั้งนั้นเลย
และ 4. พ่อแง่แม่งอน
โอ้ยอาจารย์จะรู้เรื่องไหม
พ่อแง่แม่งอนแล้วกันครับ
พ่อแง่แม่งอนเลยนะครับเอาล่ะขอให้โชคดีกับโบนัส 5,000 บาทครับ
ครับ
พี่จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวันแสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึง พี่หรือเปล่า เมื่อคราวพี่แรมร้างไกล
ไม่เคยคิดถึงใคร
โทษใจพี่ยังห่วงบังอ่อน
ไม่อยากฟัง
ช่างพบแต่แง่งอน
ใครใช้มาไหว้วอน
จึงน้องนอนร่ำไป
อย่าคิดมาห่วงใย
ไม่รักพี่ไม่มา
ใครพี่เชิญแล้วนะเขาช่างน่า
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
ไม่ยั่วนะ
ไม่ยั่วสิ
คนอวดดี
จะอวดดี
งั้นพี่ไป
จะไปแห่งใดหรือนี่
ก็อยากเมื่อไล่เขาดี
ไปดูสิแล้วไม่ต้องมา
เจ้ารักพี่ก็รู้
เจ้าชู้ไม่สางซา
พี่รักแต่แก้วตา
อุ๊ยอย่าหวานประจบเลย
พี่รักจนสุดเฉลย
เอ่ยเสียจนเบื่อฟัง
เรามาลืมความหลังรักกันได้เก่านะ
ท๊อปนี่ยังพอเชื่อแต่ไม่นึกว่าจินนี่จะร้องได้ขนาดนี้อ้าวแล้วร้องได้ถูกต้องหมดเลยนะครับรับโบนัสสะสมไว้อีก
นี่ ไม่ได้
5,000 บาท
ครับผม เชิญด้านล่างก่อนครับ มาสองท่านครับ
ตุ้ยกับฝนมาเลยแล้ว มาเลยพระเอกนางเอกมาก่อนเลยอ้าวต่อมานะครับเหลืออีก3เพลงครับจูบเย้ยจันทร์บทเรียนก่อนวิวาและนกเขาคูรัก
จูบเย้ยจันทร์แล้วกันค่ะ
จูบเย้ยจันทร์โบนัส 10,000 ครับ
เชิญ
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพองแน่ท่านมองท่านยั่วยิ้มเป็นในใน
จันไม่มองและจันไม่มอง
ไม่มองน้องก็ไม่ให้
จันไม่มองน้องอายอะไร
อายแก่ใจเห็นดาวยังจ้อง
แน่เมฆมาทับดับแล้วดวงดาราหอมหน่อยควันตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวท่านเลี้ยวมอง
อุ๊ยไว้ดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่อย่าล้อสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา
ร้องได้ถูกต้องนะครับทำให้ฝนกับตุ้ยสะสมโบนัสไป 10,000 บาท
หมดเวลาครับวันนี้มาสเตอร์คีย์ Special ของเรานะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ใช่แล้วครับ
วันนี้ทำไงดีล่ะ
วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวิธีลดโลกร้อนของผมนะครับง่ายมากที่สุดเลยครับขับรถอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับเอาของที่มันจำเป็นนะครับอย่าไปใส่รถไว้ครับเพราะจะทำให้รถหนักนะครับและที่สำคัญไม่เปลืองน้ำมันด้วยนะครับผมและนี่ก็คือเรื่องง่ายๆที่คุณก็สามารถช่วยโลกได้ครับ